สวัสดีครับสวัสดีครับ ต้อนรับการแจกทองคำนะครับล้านแรกอย่างยิ่งใหญ่และอลังการมากเลยนะฮะโชคทองถล่มทัพปีที่ 9 กับ AIS และบอกเลยว่าปีนี้นะครับ AIS นี่นะฮะจัดใหญ่มากจัดใหญ่มากเลยครับพี่กุ้งครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่จัดใหญ่อย่างเดียวนะคะแต่เรายังจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่
ครับ
9 แล้วค่ะ
แล้วก็วันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะฮะทองคำล้านแรกเนี่ยนะครับแตกไปแล้วง่ายมากโหแบบสบายมากๆเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับผู้โชคดีของเราเนี่ยนะฮะมาอยู่ที่นี่แล้วครับเชิญพบเลยแล้วกันครับคุณกฤษโชติกามนิตนะฮะจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับมาเลยมา คุณกฤษสวัสดีครับ
ครับ
<laughs> เป็นไงครับคุณกฤษครับ
ดีใจครับตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้โห
ครับผม
มันมากเลยวันนั้นทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
ในหน้าค้าที่ดินครับ
ครับ
ใช้ AIS มากี่ปีแล้วคะโอ้โห
10 กว่าปีแล้วครับ
เดี๋ยวนะตอนนั้นที่เราเล่นเกมกันผมจำได้เลยกิจกับกิจใช่ไหม
ใช่ครับ
นะฮะลุ้นป่ะ
ลุ้นครับลุ้น
ลุ้นมากเลยนะฮะแต่ว่าไม่ยากเลย
ลุ้น ไม่ยาก
ถามแป๊บเดียวตอบได้เลยง่ายมากเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันดีกว่านะครับว่าตอนนั้นเราสองคนเล่นเกมกันเป็นยังไงบ้างไปชมเลยครับ
ได้ครับ
คุณกิตครับตอนนี้คุณกิตเป็นผู้โชคดีนะครับได้ทองคำมูลค่า 100,000 บาทจาก AIS นะฮะ3คำตอบนะครับผมย้ำนะฮะ 3คำตอบ
ครับ ครับผม
คำถามครับ น้ำพริกกินกับอะไรได้บ้างตอบมาเลยครับ3อย่างจับเวลาครับ
แตงกวามะเขือข้าวสวย
1 ล้าน 1 ล้านรับไปเลยครับทองคำมูลค่า1 ล้านบาทโอ้ย เห็นไหมล่ะ AIS นะฮะแจกทองคำมูลค่า1 ล้านเนี่ยนะฮะง่ายมากเลยครับตอนนี้มาถึงช่วงที่ทุกคนแล้วก็คุณกิตรอคอยแล้วนะฮะเราขอเชิญเลยครับทองคำมูลค่า1 ล้านบาท มาเลยครับมาแล้วเอ้ย เดี๋ยวนะ วันนี้นอกจากทองคำมูลค่า1 ล้านบาทแล้วเนี่ยนะฮะพิเศษด้วยเราสำหรับร้านแรกเลยนะครับเรามีสาวสวยครับมาเป็นผู้เชิญรางวัลด้วยนะฮะแต่ว่าปิดหน้านี่เราจะไม่รู้นะครับ ถอดหน้ากากได้ไหมครับ
ได้ค่ะ <laughs>
เดี๋ยวนะฮะเอาละครับลุ้นว่าเป็นใคร เฮ้ยน้องมิ้น น้องมิ้น สวัสดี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 ค่ะโอ้โห เดี๋ยวก่อนอันนี้เป็นซีนเซอร์ไพรส์อยู่ตอนนี้ทุกอย่างกำลัง dead air กันอยู่นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับคือ AIS เนี่ยใส่ใจลูกค้าจริงๆเลยนะฮะสืบรู้มาว่าคุณกฤษเนี่ยชอบน้องมิ้นมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีอะไรอยากบอกคุณมิ้นไหมครับ
AIS จัดได้ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ
<laughs> เดี๋ยวนะคือได้ร้านเนี่ยตื่นเต้นแล้วนะฮะเจอมิ้นเนี่ยตื่นเต้นกว่าอีกนะตอนนี้นะ
AIS แจกร้านแรกแบบนี้นะคะ ยิ่งใหญ่แบบนี้ได้มีโอกาสมาร่วมเนี่ยก็ดีใจมากเลยนะคะ เห็นมีโอ้โหทองคำเยอะแยะมากมายเลย
โอ้ยรู้สึกตื่นเต้นแทนเลยนะฮะขอเชิญพี่กุ้งครับมอบ1 ล้านได้เลยครับเอาเลยครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ครับผม
นี่นะครับ ผู้โชคดีนะฮะร้านแรกเลยนะครับคุณกฤษโชติกามนิตนะฮะจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับ AIS มอบทองคำมูลค่า1 ล้านบาท
อยากได้ทองล้านแบบผมนะครับมาใช้ AIS กันนะครับ AIS แจกทองล้านจริงๆนะครับ
ยังไม่หมดแค่นี้นะครับเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับนอกจากทองล้านแล้วเนี่ยนะฮะ AIS ครับยังแจกทองคำมูลค่า 100,000 บาทเยอะจริงๆนะฮะแล้วก็ยังไม่หมด AIS ครับเดินหน้าแจกทองคำกันอย่างต่อเนื่องตลอดถึงสิ้นปีนี้เลยครับนี่แค่เดือนแรกนะครับที่ AIS แจกทองให้กับลูกค้าทุกท่านครับใครที่ยังไม่ได้กดลุ้นเนี่ยนะฮะรีบเลยครับกดดอกจัน550ดอกจัน5สี่เหลี่ยมโทรออกฟรีนะฮะสมัครได้จนถึง15พฤศจิกายนนี้ครับแล้วก็ยังไม่หมด AIS ครับเดินหน้าแจกทองคำกันอย่างต่อเนื่องตลอดถึงสิ้นปีนี้เลยครับ
กดลุ้นทองกันได้ทุกเดือนนะคะ ยิ่งกดมากยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะ
AIS แจกทองล้านกันง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ทองคำล้านต่อไปอาจเป็นคุณ
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
AIS เดินหน้าแจกหนักแจกจริงครับโชคทองถล่มทัพปีที่9กับ AIS